สวัสดีครับกลับมาพบกับผมนะครับ Thaigadget ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช นะครับ วันนี้ ผมก็มีแอปที่จะมารีวิวนะครับ เป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆนะครับ คุณเคยประสบปัญหาที่แบบว่ารู้จักเพลงแบบทำเพลงได้ ได้ยินเนื้อร้อง แต่แบบแม่งเพลงอะไรวะ ไปฟังจากวิทยุมาก็แล้วอะไรเงี้ย แล้วแบบ คือเราอยากรู้ว่าชื่อเพลงอะไร เราจะได้ไปฟังต่อ แต่เรารู้แค่เนื้อเพลงอย่างเงี้ย เคยประสบปัญหาใช่ปะ แล้วแอปตัวนี้ก็ค่อนข้างจะน่าจะนานแล้วนะ ผมว่ามันน่าจะนานพอสมควรนะ ผมก็เลยหยิบเอามารีวิวสำหรับบางคนที่รู้สึกว่า เฮ้ย ยังไม่รู้เกี่ยวกับแอปตัวนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะทำให้ดูแล้วกันนะครับ เกี่ยวกับแอปตัวนี้นะครับ ชื่อว่า Shazam นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะครับ ว่ามันทำอะไรยังไงนะฮะ อ่านะครับ เพลงมาแล้วนะครับ ก่อนไหน นี่ครับ เพลงมา เราแค่กดปุ่มตรงกลางนะครับ ตัว S นะฮะ กดปุ่มไปเลยครับ ปึ๊บ แล้วก็จะทำการ listen นะครับ ฟังครับ ฟังเข้าไปครับ แล้วมันก็จะบอกมาว่าเพลงนี้คือเพลง ชื่อเพลงว่าอะไรนะครับ เฮ้ย อ้าว หาไม่เจอ ตายหาหน้าแตก เอาใหม่ครับ กดใหม่นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วมันหาเจออยู่แล้วล่ะ ผมว่านะ อ่า เรียบร้อยครับ มันก็จะบอกมาครับว่าชื่อเพลงของ ของไหน นี่ครับ Just the way you are นะครับ อ่า เราสามารถกดฟังต่อได้นะครับ เราสามารถกดฟังต่อจากนี้ได้เหมือนกัน แต่เราไม่กดฟังดีกว่า โอเค เราเอาแค่นี้พอนะฮะ แล้วมาลองเพลงต่อไปเลยดีกว่า ลองลองเทสเพลงต่อไปนะ แล้ว นะครับ เพลงต่อไป จริงๆแล้วเราจะกดฟังท่อนไหนก็ได้นะครับ ว่า จะให้มันเล่นให้มันฟังท่อนไหนก็ได้ ไม่จำเป็นจะต้องแบบต้นท่อนแรกอะไรเงี้ย เราจะเอาท่อนนี้ก็ได้นะครับ อ่า เป็นไงครับ มันก็จะบอกแล้วครับว่าเพลงนี้ชื่อเพลงว่าอะไรนะครับ แต่ไม่พอครับ เพลงไทยก็หาได้เหมือนกัน เดี๋ยวเราลองมาเพลงไทยกันดีกว่านะ เพลงไทยนะฮะ เดี๋ยวเราลองเพลงไทยดู เรามาฟังกันเลยดีกว่านะครับ
แวบเดียวแค่ดู
นะครับเราลองกดฟังดูนะครับว่ามันจะเป็นไง
ก็ทำให้รู้ว่าเธอนั้นโดนหัวใจ อยากบอกเหลือเกินว่าเธอน่ารักแค่ไหน
นี่ครับบอกมาแล้วครับคันหูไม่ใช่
แต่มากไปกลัวกันไม่ดี
ขอใจเธอและเบอร์โทรนะครับ
ก็เลยแค่
เราลาไปกับเพลงนี้เลยแล้วกันนะครับติดตามผมได้ทางเว็บไซต์ Thaigadget ดอท เอ็ม ดอท ที เอชนะครับ
จนเธอมาขอเบอร์โทรเข้าทางแล้วเอ่ยอยากบอกจังเลยถึงบ้านให้รีบโทรหา เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบแบบแบบว่าไม่รอ